สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ของสัปดาห์ของวันนี้นะคะเป็นการโรยทรายสีภาพลูกโป่งนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ ก็มี ใบงานค่ะ มีทรายสีนะคะทรายสีนะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ กาวค่ะ มาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ ทากาวลงไปที่ภาพลูกโป่งก่อนนะคะ ค่ะ อ่า เมื่อทากาวจนเต็มแล้วนะคะ ก็เช็ดมือนะคะ แล้วก็ ใช้นิ้วนะคะ สองนิ้วนะคะ หยิบทรายสีขึ้นมาค่ะ แล้วก็โรยลงไปในภาพเลยค่ะ โรยลงไปในภาพนะคะ โรยจนเต็มภาพลูกโป่งนะคะ โรยไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สำหรับคุณครูอ่าก็จะได้ ภาพแล้วก็เททรายที่เหลือลงไปนะคะ จะเห็นว่าเราจะได้ภาพอ่าขออภัย การโรยทรายสีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเชือกของลูกโป่งนะคะ คุณครูก็จะใช้ สีเทียนค่ะ สีแดงหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ ระบายลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะอ่าใบงานการโรยสายสีภาพลูกโป่งของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ